เอาเอาเล่นเข้าไป เล่นเข้าไปอ่ะเออ ร้อนเนาะเอา เป็นไง เย็นสบายไหม ขุนทอง หันมานี่สิ เร็ว มาพ่อมา ขุนทอง เล่นน้ำเปียกหมดเลย ทองเล่นน้ำเปียกหมดแล้วเนี่ย หืม ร้อนไหม ร้อนเล่นน้ำ เปียกหมดแล้ว ยังไง ยังไง ดู เอียงก็เปียก ร้อนนั่นสิเล่นน้ำกันเลย ฮะ เปียกกันหมดเลย เปียกหมดแล้ว คุณน้องเปียกหมดแล้ว ไหนดูเอียงดิ เอียงเปียกไหม โอ้ เล่นน้ำแต่งขน เปียกมาลอกมาแลก ยังไง เย็นไหมเล่นน้ำแล้วเย็นสบายไหมลูก หืม เย็นสบายเลย